เสรี หอบ 98 รายชื่อสวยื่นญัตติเปิดอภิปรายรัฐบาลคาดกรอบเวลา 2 วัน สวเสรี หอบ 98 รายชื่อขอยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลตามม.153 ชี้ไม่ได้หวังล้มแต่มีเหตุจำเป็นต้องถกในสภาทั้งแจกเงินดิจิทัลและปมทักษิณอ้างสมัยประยุทธ์ยังไม่มีปัญหาใหญ่กรอบเวลาอภิปราย 2 วัน วันที่ 22 มกราคมนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเป็นตัวแทนกลุ่มสวนำ 98 รายชื่อขอยื่นญัตติเพื่อเปิดอภิปรายรัฐบาลแบบไม่ลงมติตามมาตรา 153 แห่งรัฐธรรมนูญต่อประธานวุฒิสภา นายเสรียืนยันว่าประเด็นที่จะขอเปิดอภิปรายเป็นประเด็นที่มีประโยชน์กับการบริหารราชการแผ่นดินและต่อประชาชนส่วนบางฝ่ายที่มองว่ารัฐบาลเพิ่งบริหารประเทศได้เพียง 4 เดือนยืนยันว่าไม่ได้ยื่นญัตติเพื่อจะล้มรัฐบาลหรือทำให้เกิดความเสียหายอะไรแต่เห็นว่าในประเด็นที่จะอภิปรายรัฐบาลควรที่จะต้องเริ่มดำเนินการทำสิ่งที่หาเสียงหรือแถลงนโยบายไว้ แม้จะบอกว่าทำไมเพิ่งมายื่นรัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลที่แล้ว ก็ต้องเรียนว่ารัฐบาลนี้กับรัฐบาลที่แล้วไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะพรรคการเมืองที่มาร่วมรัฐบาลก็เป็นพรรคเดียวกันเสียเป็นส่วนใหญ่ และเราก็ไม่ได้ดูว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ยื่นตามภารกิจ หน้าที่สำคัญของสมาชิกวุฒิสภาพึงจะต้องทำเสรีกล่าว นายเสรีหวังว่ายติที่ยื่นน่าจะมีผลกระทบในเชิงบวก ให้รัฐบาลนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่วนในสมัยรัฐบาลประยุทธ์นั้นมองว่า 3 ปีก็ใช้แก้ปัญหาโควิด -19 ไปแล้วอีก 1 ปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงกับต้องยื่นญัตติแต่มาปัจจุบันนี้เห็นปัญหาเยอะแม้กระทั่ง 4 เดือนเองไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ทำงานแต่มีประเด็นที่ควรต้องพูดในสภาเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขปัญหา ส่วนปัญหาสำคัญที่ทำให้จำเป็นต้องยื่นนั้นมีเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเราน่าจะแก้ปัญหาได้เร็วและดีกว่านี้แต่ไปเสียเวลาอยู่กับการแจกเงินดิจิทัลที่ทำได้ยากมีอุปสรรคมากเช่นเดียวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมหากรัฐบาลยังเลือกปฏิบัติหาช่องทางเอื้อประโยชน์จะเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองไม่จำเป็นต้องรอนาน ขณะที่ประเด็นกระบวนการยุติธรรมจำเป็นต้องเปิดอภิปรายในช่วงเวลาก่อนที่ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะได้รับการพักโทษหรือไม่นั้นเสรีระบุว่าไม่ได้เน้นตัวบุคคลเน้นที่ตัวหลักการไม่ขึ้นอยู่กับเปิดอภิปรายก่อนหรือหลังสำคัญอยู่ที่จะยึดหลักกระบวนการยุติธรรมให้เป็นจริงได้มากเพียงไรต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่ากฎหมายต้องใช้กับทุกคนเท่าเทียมกัน นายเสรียังอีกกล่าวว่าตั้งใจขอกรอบเวลาในการอภิปราย 2 วันส่วนจำนวนผู้อภิปรายอยู่ที่สมาชิกจะแสดงความจำนงชัดเจนแค่ไหน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีลงชื่อมาเยอะแล้ว